ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนโจทย์ที่เป็นโจทย์สำคัญอันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยคือที่พี่มองคือพี่จะเป็นคนที่ลงทุนตลอดเวลา เราเราไม่ได้อินกับการที่มันจะต้องหูยเติบโตแบบก้าวกระโดดหรืออะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะประคองทรัพย์สินของเราให้มันตอบโจทย์ชีวิตเราอะก็คือตอนนี้มันก็ตอบโจทย์แล้วอะเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ต้องไปเสี่ยงไปหวือหวามากก็ได้ ทำใจเข้าใจกับทุกๆการลงทุนได้ความหมายคือเวลาที่มันตกไปเราจะไม่ไม่ไม่เดือดร้อนมากเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเงินเยอะแต่มันเป็นเพราะว่าเรา
อืม
เอ่อตั้งโจทย์ไว้แล้วด้วยความเข้าใจของเราว่า ถ้าเราเอาลงในอันเนี้ยมันก็ต้องมีความเสี่ยงประมาณนึงแหละ มันควรจะแยกส่วนกันระหว่างเงินกินใช้เงินสำรองแล้วก็เงินที่เป็นเงินลงทุน
อา
หมายความว่าเงินลงทุนเนี่ยต่อให้มันเกิดอะไรต่างๆขึ้นมามันต้องไม่กระทบการใช้ชีวิตประจำวันของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นสาย เน้นปัจจัยพื้นฐานหรือสายลงทุนแบบวิเคราะห์นะดูข้อมูลเชิงเทคนิคเนี่ย มันมันต้องทำงานทั้งหมดเลยมันมีเรื่องต้องทำมันมีการบ้านต้องทำ
อืม
เพราะฉะนั้นมันมันไม่มีอะไรการันตีผลตอบแทนสูงแล้วมันง่าย เอ่อ โดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัว เอ่อพี่มองว่าพี่เป็นคนที่ลงทุนไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ว่าพี่เป็นคนลงทุนสม่ำเสมอ
อ๋อ ใช้เวลาเข้ามาช่วย
อ่าเราเราลงทุนไม่ได้เก่งมากคือเราเห็นโอ้มีมีคนที่เขาลงทุนได้ผลตอบแทนแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเนาะหรือว่าเลือกซื้อหุ้นแล้วแบบเอ่อหุ้นเด้งอะไรเงี้ยนะ
อืม
เอ่อพี่ไม่เคยได้หุ้นเด้งเลยยกเว้นช่วงวิกฤต <laughs>
อ๋อ ไปซื้อ ไปซื้อได้ช่วงวิกฤตเลยเหรอครับมีบ้างใช่ไหม?
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อย่างเช่นปีสองพันแปดเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเราโชคดีหน่อยนะก็คือเรียกว่า
อืม
ตอนนั้นก็จำได้ว่าเออเราเราขายสินทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์พวกบ้านเช่าพวกอะไรเราได้เงินก้อนมาพอดีแล้วก็เกิดวิกฤตในช่วงปีปีสองพันแปด เราก็ซื้อแบบด้วยความเออเราเราก็เหมือนกับมอนิเตอร์ตัวหุ้นบางบางกลุ่มบางตัวอยู่แล้วนะ
อืม
เราก็อุ๊ยราคาตรงนี้มันตกลงไปเยอะแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเขาเขาสามารถจัดการบริหารจัดการผ่านวิกฤตได้เราก็ซื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนโจทย์ที่เป็นโจทย์สำคัญอันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยคือที่พี่มองคือพี่จะเป็นคนที่ลงทุนตลอดเวลา ความหมายคือขยันทำมาหากินแหละครับขยันทำมาหากินแล้วก็
โอเค
จัดสรรเรื่องการใช้จ่ายให้ดีแล้วก็ให้มีเงินเหลือ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเงินไปลงการลงทุนของเราตลอด
อืม
อ่าไม่ว่าจะเป็นซื้อหุ้นซื้อเป็นกองทุนใช่ไหมฮะ หรือบางทีก็มีเก็บเป็นหุ้นกู้ก็มีนะฮะหรือบางทีไปซื้อที่
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะเราจะมีเงินเอาไว้ลงทุนใช้คำนี้เลยว่าทุกเดือน ทุกเดือน
อ๋อทุกเดือนเลย เน้นเป็น Debt timing ไปเลย
ใช่ๆ ใช่ ๆตั้งแต่ตอน
แล้ว
ตอนเด็ก ๆ เลยที่ ที่เงินยังน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ อ้าว สองพัน ก็ลงทุน สามพัน ก็ลงทุน วันนี้หาได้เยอะได้มากในแต่ละเดือนก็ยังลงทุนอยู่
อ๋อ
ก็ยังรู้สึกว่าการเอาเงินไปวางไว้ในทรัพย์สินน่ะเป็นหัวใจสำคัญที่ ที่ อ่า เราลงทุนไม่ได้เก่งมาก ผลตอบแทนเฉลี่ย อย่างสมมุติลงทุนยาว ๆ อย่างเงี้ย เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เฮ้ย เรา เรา เรามีเงินลงทุนตลอดนะ อันเนี้ยคือสิ่งที่จะให้ความสำคัญมากที่สุด
โอ้ เป็น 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 concept ที่ ที่น่าสนใจมากครับ คือเราเน้นในฝั่งของการที่เราสามารถมีเงินหรือมีกระสุน หรือมีหน้าตักในการ
ครับ อา
invest ได้ทุกเดือน โดยที่ ซึ่ง ซึ่งโดย โดยคนส่วนมากครับพี่หนุ่ม ถ้าเกิดเป็น เป็นสายการลงทุนเนี่ย เขาก็จะมองว่าต้องมี benchmark benchmark ก็คือสมมุติเราคุณเอา Set Index เป็น benchmark
อืม
เอาพันธบัตรเป็น เป็น benchmark ว่าปีหนึ่งคุณต้อง beat index นะ สิบเปอร์เซ็นต์
อา
สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่พี่หนุ่มไม่ได้มองแบบนั้นใช่ไหมฮะ เรามองในฝั่งของ
ไม่ได้มองแบบนั้น
เกมยาวมากกว่า คือ
ใช่ใช่
ขอแค่รู้สึกว่า เอ้ย เราใส่ในอะไรที่มันเป็น asset อะประมาณนั้น
อา ใช่ครับ รู้สึกว่า เอ่อ เราอยากจะเอาเงินไปสะสมไว้ใน ในรูป แอสเซต ไว้ เพราะว่า อะ เงินฝากในปัจจุบันมันไม่ได้ตอบโจทย์อยู่แล้ว ใช่ไหม เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
อืมครับ
เรา เราจะทำไง ทำงานเยอะ ๆ อ่า หาเงิน อ่า มีรายได้ปุ๊บ เราก็จะเอาไปลงสะสม แล้วก็พยายามจะกระจายกันไว้นะครับ
อืม
ต้อง ต้องบอกอย่างงี้ก่อน เล่า เล่าเป็น <chuckles> เอ่อ เป็นเรื่องแบบ อาจจะเป็นแบบมุกขำ ๆ เล็ก ๆ ก็คือตอนจำได้ว่าตอนอายุน้อย ๆ อะครับ เราเข้ามาลงทุนใหม่ ๆ อะ จำได้ว่าอายุ ยี่สิบห้ายี่สิบหก นะครับ ตอนนี้จะ ห้าสิบ แล้วเนี่ย ยุคนั้นจำได้เลยว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ ศึกษาการลงทุนน่ะ แล้วเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย เนี่ยเดี๋ยวพอ อ่า ช่วงอายุน้อย ๆ เราเสี่ยงได้มากนะ อา <chuckles> เดี๋ยว
อืมอา
พอตอนอายุมากหน่อยเนี่ย
ๆ ๆ ๆ
เราก็ต้องเริ่มปรับ
เสี่ยงได้น้อย
ปรับแล้ว ต้องปรับหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะ
อา
เชื่อไหมครับ ตอนนั้นน่ะที่อ่านหนังสืออะ มีความรู้สึกว่าไม่จริงหรอก เรา เราเสี่ยงเต็มที่ เพราะตอน ตอนอายุน้อย ๆ เนี่ยใส่หุ้น ใส่กองหุ้นหมดเลย เราเต็มที่แล้วเราก็อยากให้เงินเราก้าวกระโดด
อ๋อ
เพราะเงินเรา เงินเราไม่เยอะอะนะครับ เราก็อยากให้เงินมันโตเร็ว
ครับ
ๆ แล้วก็ไม่เชื่อหรอกว่าเดี๋ยวพอ สี่สิบห้าสิบ อะ มันจะต้องมาปรับทำให้มันความเสี่ยงลดลง อะไรอย่างเงี้ย เป็นเชื่อ
อืม
แต่เนี่ย <chuckles> ตั้งแต่ก้าวข้าม สี่สิบห้า มาเนี่ย จนวันนี้จะ ห้าสิบ เนี่ย รู้สึกเลยว่า เออ เซฟไว้หน่อยก็ดีเว้ย
<laughs>
<laughs> เริ่มรู้
คือ แสดงว่ามัน มัน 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 มันมีความรู้สึกไงพี่หนุ่ม หมายถึงว่า ความต้องการ safe ขึ้นหรือความไม่อยากไป engage อะไรกับมันเยอะแล้ว
เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ เพราะว่า เพราะว่าตอน ตอนนั้นเรารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ ๆ ๆ ๆ คอยดูเดี๋ยวเราจะเป็นคนหนึ่งที่แบบอายุเท่าไรก็จะใส่ไว้ในหุ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อา แอ็กทิฟไปตลอด
เออแล้วก็
อย่างงี้
เออ ไปตลอด แล้วก็หุ้นกู้ไม่ต้องมาคุยกัน ม ไม่ ไม่ work อะ สามสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันไม่ใช่อะไรเงี้ย
โอ๊ยน้อย
เออ
อืม
<chuckles> แต่พอตอนเนี้ย เริ่มมานั่งดู เฮ้ย หุ้นกู้ที่ไหนประกาศขาย อะไรเงี้ย
<laughs>
สามสี่เปอร์เซ็นต์โอเค
เปลี่ยนมุมมองไปเลยเนาะ
เออ ๆ เรา เราก็มีความรู้สึกว่า เออ ไอ้ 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 ไอ้บท เขาเรียกอะไรนะ งานวิชาการหรือไอ้หนังสือที่เขาว่าไว้ว่า เออ มันก็ต้องปรับ มันอาจจะประกอบด้วยว่า เรา เราไม่ได้อินกับการที่มันจะต้อง โอ้โฮ เติบโตแบบก้าวกระโดดหรืออะไรแล้ว เรารู้สึกว่าเราอยากจะประคองทรัพย์สินของเราให้มันตอบโจทย์ชีวิตเราอะ คือตอนนี้มันก็ตอบโจทย์แล้วอะ เราก็ ม รู้สึกว่า เออ มันไม่ต้องไปเสี่ยงไปหวือหวามากก็ได้
อื
เนาะ อ่า บางปีเงินเฟ้อเยอะก็ช่างมัน
ม ๆ
เออ แต่ว่าก็สู้กับเงินเฟ้อเฉลี่ยสัก สามเปอร์เซ็นต์ ได้ มันก็พอไหวแล้ว อะไรเงี้ย
โอเค
ไม่ต้องเอาทุกสินทรัพย์ไปเสี่ยงก็ได้ อะไรเงี้ยนะ ก็เลย ก็เลยจะเริ่มปรับเป็นแบบนี้
อืม
เน้นลงทุนต่อเนื่อง แล้วก็จัดเงินลงไปในทรัพย์สินต่าง ๆ แล้วก็โจทย์ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ
อืม
พี่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำใจเข้าใจกับทุก ๆ การลงทุนได้ ความหมายคือเวลาที่มันตกไปเราจะไม่ ไม่ ไม่เดือดร้อนมาก เพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่าเงินเยอะ
อืม
แต่มันเป็นเพราะว่าเรา เอ่อ ตั้งโจทย์ไว้แล้วด้วยความเข้าใจของเราว่า ถ้าเราเอาลงในอันเนี้ย มันก็ต้องมีความเสี่ยงประมาณหนึ่งแหละ เออ เพราะฉะนั้นเวลามันตกมันก็ไม่ต้องไปอนาทรร้อนใจอะไร
อืม
หรือแม้กระทั่ง อะใส่ไว้ในหุ้น
อ๋อ
ใส่ไว้ในกองทุนหุ้น แล้วมันเกิดวิกฤต อย่างเงี้ย <chuckles>
อา ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกมันมาเมื่อไหร่วิกฤตอะ เออ แต่พอโดนไปทีหนึ่ง
อืม
เออ เราก็โอเค ก็เข้าใจกับมัน อา แล้วก็วางที่ พอร์ต นี้ไปก่อน อ่า อาจจะมอนิเตอร์หรือดูมันหน่อย แต่ว่าไม่ต้องเอาใจไปอยู่กับมันมาก อะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่าทำให้เราบริหารการลงทุนของเราไปได้แบบเรื่อย ๆ สบาย ๆนะครับ
อ๋อ เฮ้ย ผมว่า ผมว่า พ็อยนต์นี้เป็น เป็นจุดที่ ที่น่าสนใจมากพี่หนุ่ม เพราะว่าถ้าเรากลับมาคุยในฝั่งของ อ่า คนที่เป็นเทรดเดอร์ คนที่เป็นนักลงทุนนะ พี่หนุ่มน่าจะเคยได้ยินว่า ก็จะมีสายกราฟ
ครับ
โอ้โฮ เวลาตลาดหุ้นลงแรง
อา
ๆ นี่กราฟมันยังไม่ขึ้น มันซื้อไม่ได้ มันซื้อไม่ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นกราฟยังไม่บอกก็ยังไม่ซื้อ
อ๋อ ๆ
อ่า เราก็ดูกราฟเป็นหลัก
<laughs>
หรืออีกสายหนึ่งเป็นนักลงทุน เราก็ต้องดูการประเมินมูลค่าเป็นหลัก คราวนี้พอมันย้อนกลับไป
อา
ไปจุดที่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังว่าในช่วง Subprime นะครับ ปี สองพันแปด ก็คือเป็น เป็นวิกฤตช่วงหนึ่ง พี่หนุ่มได้เข้าไปซื้อหุ้น ได้เข้า ได้เข้าไปลงทุน ไอ้ตรงนั้นเนี่ย โอเค mindset ของคนอื่นอาจจะ หรือว่าวิธีการคนอื่นอาจจะเป็นการประเมินมูลค่าหรือเป็นกราฟก็ตาม แต่พี่หนุ่มกำลังจะบอกว่า
อืม
mindset พี่หนุ่มในช่วงนั้นคือเรามอง timing เราถือว่าเป็นการ invest ในระยะยาว mindset ตรงนี้จะทำให้เราไม่กลัววิกฤตถูกต้องไหม
ครับ
และผ่านไปได้
เอ่อ เป็นคน เป็นคนที่ชอบทำธุรกิจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเรา เราลงทุนเราก็เลยมอง มองผ่านตัวธุรกิจของเขา
ครับ
ว่า อ่า ตาม จำได้ว่ายุคนั้นก็เราจะซื้อหุ้นโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหนึ่ง อา ก็ซื้อหลายตัวนะครับ แต่มีตัวหนึ่งเป็นหุ้นโรงพยาบาล แล้วเราก็เชื่อมั่นว่า เอ่อ ตอนนั้นมันตกไปเยอะเหมือนกัน มันตกไปเยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย โรงพยาบาลมันก็อยู่ได้อะ แล้วก็เราก็ทำงานทางด้านการเงิน เราก็เห็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่มัน มันโตขึ้นเรื่อย
ขึ้นเรื่อยๆ
ๆ อะ มันแพงขึ้นเรื่อย ๆ แล้วเจ็บก็เราจะไปขอต่อราคาก็ไม่ได้ ใช่ไหม
อืม
ก็มองว่าธุรกิจมันก็ต้องไปได้แหละนะ เพราะฉะนั้นมองในเชิงว่าเรากำลังจะเข้าไปเป็นเจ้าของนะ แม้ว่ามัน เงินเราจะไม่ได้เยอะมาก แต่เราก็รู้สึกว่า เอ่อ เรา เราทำความเข้าใจว่าธุรกิจนี้มันจะไปยังไงต่อ เออ มันไปได้ ด้วยราคาตรงนี้มันก็ถือว่าโอเคถูกแล้ว แต่ไม่ แต่ไม่ได้ไปจับจังหวะอะไรนะครับ เพราะไม่ ไม่รู้หรอกครับว่าวิกฤตมันจะเกิด เอ่อ เพราะว่าตัวตัว
อืม
ตัวพี่เองเป็นคนที่มีความ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ บอกกับตัวเองอย่างงี้เสมอว่า เวลาเราลงทุนเนี่ยมันต้องแยกกันระหว่างเงินที่ลงไปแล้วกับเงินที่ยังไม่ได้ลง นะ ความหมายคือ
อืม
สมมุติว่าเราซื้อกองทุนสักกองทุนหนึ่งแล้วกัน แล้วปรากฏว่ากองทุนนั้นมันเกิดตก
ครับ
ราคาตกลงมา สิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็จะเข้าไปอ่านรายงานประจำปีเลยว่าไอ้กองทุนนี้มันถือหุ้นอะไรอยู่บ้าง พอเรานั่งไล่ดูปุ๊บ
ครับ
เออ เรา เรามีความมั่นใจว่า เฮ้ย ไอ้ บ หุ้นบริษัทต่าง ๆ ที่มันรวมอยู่ในกองนี้มันน่าจะไปต่อได้เนาะ สิ่งที่เราทำก็คือก็วาง
อืม
วางความคิดกับเงินก้อนเก่า เพราะใส่ไปแล้ว แล้วก็ถามกับเงินก้อนใหม่ว่า
อืม
เงินก้อนใหม่ที่มีในมือว่า ก็ถ้ามันไปได้ แล้ววันนี้มันถูก เราจะทำยังไงดี เราก็ต้องซื้อ พอคิดแป๊บเดียวมันจบ
อืม
มันเหมือนกับทำให้เรามี มีเกณฑ์ในการตัดสินใจ จบแล้ว ไม่ต้องคิดต่อแล้ว ซื้อ
อืม
อามันก็ เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป
ครับ โอเคก็คือปล่อย
ครับ
ปล่อยให้เงิน คือมันเป็นเงินต่อเงินนั่นแหละ เราก็ เราก็แบ่งไอ้ก้อนนี้ตรง ตรงนี้ให้ชัด ซึ่ง ซึ่งผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วมุมเนี่ยครับพี่หนุ่ม มัน มันก็คล้ายๆกับผมว่าเป็น เป็น เป็นแฟนรายการในช่องนี้นะ แต่ว่าวันนี้ที่ ที่อยากจะปรึกษาพี่หนุ่มเนี่ยขออนุญาตใส่หมวกนักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์มาปรึกษา Money Coach แล้วกัน ในฐานะ Full Time Trader ที่หากินกับความผันผวนของตลาดเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของ
อา
เรื่องของการลงทุนเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องห่วง ฝั่งนี้นี่คือใส่เต็มอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้ครับ คือ คือผม ผมเชื่อว่ากลุ่มนักลงทุนหรือกลุ่มเทรดเดอร์เนี่ยอาจจะต่างกับอาชีพอื่นๆที่พี่หนุ่มอาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยคุณหัดลงทุนบ้างนะ หัดเริ่มเอาเงินไปลงทุนบ้าง แต่ในฝั่งนี้พอเข้ามาในกลุ่มลงทุนปุ๊บ คราวนี้สุดโต่งเลย บางทีใส่เต็มเลย
อ๋อ อะฮะ
แล้ว แล้วมันดันกลายเป็นว่าอย่างเงี้ยครับพี่หนุ่ม เราอะรู้สึกว่า หรืออย่างผมนะ เมื่อก่อนผมรู้สึกว่าเงินออมอะไม่จำเป็น เพราะเรารู้สึกว่าออมเนี่ย
อืม
โอ้โห มัน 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 มันได้น้อยอะ มันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณเอาเข้าไปซื้อกองทุนไปซื้อหุ้นเนี่ย โอเค มันอาจจะได้ผลตอบแทนสูงกว่า แต่ผมเองก็ไปเจอปัญหาจังหวะที่บางทีเราก็หาเงินไม่ได้จากตลาดเนาะ ความผันผวนมันก็สูงมาก
อืม
อยากให้พี่หนุ่มชี้แนวคิดนิดนึง หรือผมไม่แน่ใจว่าเคสที่ผ่านมาในรายการ Money Coach เองเนี่ยนะครับ
ครับ
มีคนที่เป็นนักลงทุนหรือเป็นเทรดเดอร์มาปรึกษาไหมแล้ว พี่หนุ่มให้คำปรึกษายังไงกับการบริหารจัดการเงินกับอาชีพนี้
อืม ต้อง ต้องเล่าอย่างงี้นะครับว่า เคย เคยเจอเหมือนกันที่มาถามแล้วเราก็ตกใจ เพราะว่า เอ่อ เชื่อว่าคนที่ โดย โดยส่วนตัวมีความเชื่อว่าคนที่กระโดดเข้ามาเป็นสายนักลงทุนแล้วเนี่ย เอ่อ พี่ใช้คำนี้นะ ควรจะมี เบสิก การเงินที่แน่น แต่เพราะฉะนั้น Money Management เนี่ยมัน
อืม
มันต้อง มันต้อง ต้องดีต้องได้แล้วอะ
ครับ
ใช่ไหม แล้ว เรา เราถึงกระโดดไป อะ เวลา เราวัดยังไงว่า Money Management เราโอเค เพราะฉะนั้นเราถามคำถามง่าย ๆ คือ สมมุติถ้าวันนี้รายได้มัน มันไม่เข้ามาเลยอะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการทำเงินของคุณโดยปกติ
อืม
หรือว่าช่องทางที่คุณเทรดอยู่เนี่ย มันเกิดทำเงินไม่ได้นะ เอ๊ะ คุณมีเงินพอจะดูแลตัวเองได้สัก สาม เดือน หก เดือนไหม อย่างเช่น เพื่อประคองสถานการณ์ ซึ่งเราเรียกกันว่าเป็นเงินสำรอง
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณมีเงินเยอะแล้วอยากจะกันจัดสรรไปลงทุนอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าอยากให้ แบ่งเงินไว้สักก้อนหนึ่งเผื่อฉุกเฉินสักหน่อย เผื่อเหตุมีความจำเป็นต้องต้องใช้เงินเพราะว่าถ้าเอาเงินทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ไว้ในพอร์ตการลงทุนน่ะ ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมาแล้วพอร์ตมันกำลังไปได้สวย เราก็ไม่อยากจะถอนมันออกมาถูกไหมเราเสียดาย
อื
แต่ถ้ามันกำลังไปได้สวย
ม ๆ ๆ
ที่หนักกว่าคือมันไปได้ไม่สวย <chuckles> มันไปได้ไม่สวย
<chuckles> ติดดอย เออหนักเลยทีนี้
เออ เราก็ไม่เราก็ไม่อยากเอาออกมาเพราะเราก็ท่องอยู่ว่าไม่ขายไม่ขาดทุนอะไรเงี้ย
เออ เออใช่
เพราะฉะนั้น มันควรจะแยกส่วนกันระหว่างเงินกินใช้เงินสำรองแล้วก็เงินที่เป็นเงินลงทุน
อา
หมายความว่าเงินลงทุนเนี่ยต่อให้มันเกิดอะไรต่างๆขึ้นมามันต้องไม่กระทบการใช้ชีวิตประจำวันของเราเลย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยเชียร์ให้จัดสรรเงินการใช้จ่ายให้ดีนะครับ ให้เพียงพอใช้จ่ายจัดสรรให้มีเงินสำรองสักนิดนึงแล้วก็อาจจะกระเถิบไปถึงเรื่องของการเจ็บป่วยสุขภาพอะไรต่างๆคุณอาจจะต้องมองเรื่องของประกันบ้างไหมอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็น full time trader เนาะ
อื ม ครับ
เอ่อจริงๆเนี่ยในมุมของพี่เนี่ยในฐานะที่คนเป็นคนแนะนำเรื่องเงินนะตายเนี่ยไม่กลัวนะกลัวเจ็บมากกว่า
แล้วป่วยไปเรื่อย
เพราะตายแล้ว
ๆ นะ
เพราะตายเนี่ยเรา
กินเงินไปเรื่อย ๆ นะ
เราไม่รู้เรื่องแล้ว <chuckles> เราไม่รู้
<chuckles> ทีเดียวจบอย่างงี้
ไม่รู้แล้ว เออไม่รู้ว่าข้างหลังทุกข์แค่ไหนเราไม่รู้แล้วเราไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เจ็บขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วสมัยนี้มันเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ คือมันแพงมากนะเพราะฉะนั้นอ่ามันก็ควรจะมีกันตรงนี้อ่าสำรองใช้จ่าย
อืม อืม
นะครับสำรองเผื่อฉุกเฉินดูแลเรื่องของการเจ็บป่วยอุบัติเหตุอะไรต่างๆและอีกส่วนหนึ่งก็คือคุณก็เอาไปลงทุนตามเรื่องของคุณ
อืม
นะฮะแล้วก็อีกนิดนึงถ้าจะใส่ดอกจันไว้นิดนึงก็คือช่วงเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นปีสองปีเนี่ย เจอคนที่ส่งปัญหาเรื่องหนี้มานะครับ
อืม
หนี้เนี่ยแต่ก่อนเราก็จะคุยว่าเออไม่มีสตังค์ใช้ใช่ไหมอ่าแล้วก็คุยปรึกษากันไป แต่ปีสองปีหลังเนี่ยพอไล่เลียงจากหนี้ไปปุ๊บอ้าวทำไมเป็นหนี้ทำไมส่งไม่ไหวอะไรเงี้ยนะครับ มาจากลงทุน มาจากลงทุน
อ๋อ หมายถึงไปลงทุนแล้วหมด หมด อย่างงี้เหรอพี่ ลงแล้วหมด อย่างงี้เหรอ?
กู้มาลงทุน
อ๋อ กู้มาลงทุนอีก
เออๆเพราะว่าบางทีเงินตัวเองอาจจะมีก้อนเล็กๆประมาณหนึ่งเสร็จแล้วการลงทุนมันไปได้สวย มันไปได้สวย ก็เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาอันนี้คือจากการสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์เขาว่า
อาครับๆ
อ้าวแล้วใครสอนให้กู้ลงทุนเนี่ย
อา
ใครสอนให้กู้เอออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาเขาคิดของเขาเองว่า
ๆ
คือบางทีบางบางทีมันเป็นจังหวะเหมือนกันนะมนุษย์เราเนี่ย
<chuckles>
ไม่เคยลงทุนมาก่อน เข้ามาในตลาดหุ้นหยิบจับตัวสองตัวถูกไหมฮะอาจจะมาในจังหวะที่ดี
อาพอดีมือขึ้นพอดีด้วยมั้ง
เริ่มเชื่อว่าตัวเองเป็น เริ่มเชื่อว่าตัวเองเป็นเทพนะนี่ดูสิขนาดเพิ่งเริ่มยังขนาดนี้
อืม อา ยังง่ายเลย
ก็ ใช่ครับก็เลยเริ่มกล้า แล้วก็กู้เงินก้อนใหญ่มา อย่างบางคนเนี่ยเงินเดือนสัก สามสี่ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ย ลงทุนด้วยเงินเก็บไม่ถึง แสน แล้วมันก็ได้ ได้เงิน แล้วทีนี้ก็เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะ คณิตศาสตร์แล้ว เขาเรียก เขาเรียกมั่งคั่งด้วยคณิตศาสตร์
อาคิดว่าถ้าได้ทบต้นอย่างเงี้ย
นี่
รวยแล้ว เอ
<laughs>
อ
ใช่ ๆ ๆ นี่ขนาดลง แสนหนึ่ง นะ แล้วถ้าลงล้านหนึ่ง
อา
มันจะเป็นยังไง อะไรเงี้ย อาก็ไปกู้สหกรณ์มา
อืม
แล้วก็ซัดเข้าไป พอมันผิดคาดไง ถูกไหม มันผิดคาดปุ๊บ ทีนี้ด้วยความเป็นมือใหม่ด้วย พอเริ่มติดลบหนัก
อืม
มันทำอะไรไม่ถูก งง
อ
นะครับ
ื
อันเนี้ยก็มี
ม
อันนี้ก็มี ปี สอง ปีหลังเนี่ย ถ้าไม่กู้ไปแล้วไปลงทุนผิดพลาด ก็เจออีกแบบหนึ่ง คือกู้ไปแล้วไปเจอหลอกลวงลงทุน ก็จะมี สอง ทางแบบ
อ๋ออันนี้ โอ้โฮ อันนี้ อันนี้ก็ โอ้โฮ เลอะ เลอะเทอะเหมือนกัน พวกแชร์ลูกโซ่ อย่างงี้ไหมครับ?
ใช่ ใช่ครับ คือแบบแรกเนี่ย มัน มันหาย เงินหายไปบ้าง แต่มันยังไม่ได้เป็น ศูนย์ ไง ถูกไหมคือลงทุนผิดพลาด
อืม
ใช่ไหม แต่ ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่นี่คือมันเป็น ศูนย์ ไปเลย
จบเลยอย่างงี้
ใช่ ๆ อันเนี้ย อันนี้ก็คือสิ่งที่เรา เราเจอ เราเจอกันเป็นประจำ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตอบคำถาม แล้วที่มันแก้ยากพอสมควร อา
พี่หนุ่มมองว่าด้วยปัญหาที่มันวนลูปอย่างเงี้ย ผมก็เคย เคย เคยไลฟ์ในหลายๆรายการเหมือนกัน บอกว่าเฮ้ย ไอ้แชร์ลูกโซ่ ไอ้ Forex เนี่ย
ครับ
เอาจริงๆเดี๋ยวมันโผล่มาทุกปี ต่อให้มันมีบทเรียนมันจะเป็นข่าวนะ
อา
เดี๋ยวมันเดี๋ยวปีหน้าก็มีอีก
ครับ
ปีนี้มีอีก ปีที่แล้วมันมีทุกปีเลย
ครับ
ในมุม ในมุมมองพี่หนุ่มเองเนี่ย คิดว่าอะไรมันน่าจะเป็นการแก้ปัญหาไอ้วนลูปมรณะนี่ได้สักที หมายถึงว่าทำยังไงคนถึงจะ aware ในเรื่องของการเอาเงินไปใส่ในของ ของที่ไม่จริงอย่างเงี้ยครับ จากการที่ได้คำปรึกษามา คือมันต้อง educate กันในมุมมองไหน ต้องสอนกันในมุมมองไหน แล้วมันมี trigger อะไรที่ทำให้
เออ
เฮ้ย อันเนี้ยมัน มันควร คุณจะควรจะสงสัยนะ หรือว่าเป็นอะไรที่พี่หนุ่มเอออยาก
อา
อยากฝากตั้งคำถามให้กับคนที่กำลังงงว่าอันเนี้ยเป็นการลงทุนที่ดีหรือเปล่า
ครับ
ฉันควรจะสืบ สืบสวนมันยังไงดี
<chuckles> เท่าที่ เท่าที่ได้คุยกับเหยื่อ
ให้คุยกับเหยื่อ
อันดับแรก อันดับแรกคิดว่าคือ คือเขาไม่รู้อะ เขาไม่รู้ว่าการลงทุนจริง
อืม
ๆ อะ มันทำให้เขาได้แค่ไหน อ่า น่า น่าจะเป็นกลุ่มที่
อ๋อตัวเลขเฉลี่ย
ใช่ครับ เขา เขาไม่ใช่ผู้ที่เข้ามาศึกษา เขา เขาแค่รู้สึกว่าการออมมัน
อืม
มันไม่ตอบโจทย์ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องลงทุนแหละ แล้วแล้วก็คิดง่าย
อืม
ๆ ว่าลงทุนคือเอาเงินไปวางอะไรไว้สักที่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะเติบโตของมัน คือ คือต้องบอกว่ามันติดภาพจากการออมในยุคเก่า ๆ นะ ออมยุคเก่า
ครับ
ๆ ที่ดอกเบี้ยมันสูง ๆ อะ คนที่ถูกหลอกกลุ่มใหญ่
ครับ
ๆ เลยคือกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ย
อ๋อ
เอ่อ ก็คือเขารู้สึกว่า เฮ้ย แต่ก่อนฝากเงินฝากประจำก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็แค่เอาเงินไปวางไว้เลือกที่ถูกหน่อย
อา Two Digit อืม
เอ่อ พอเขาไม่รู้
อืม
เอ่อ พอเขาไม่รู้ก็เป็น เป็นไปได้ที่ ที่เขาจะถูกหลอก สอง คือเขา เขาก็มีความโลภในตัวเองด้วยแหละ
อืม
นะ เอ่อ แล้วก็อันที่ สาม ก็ประกอบกันคือมักง่ายอะ คือยังไม่เคยเห็นการลงทุนที่มัน
อืม
มันไม่ต้องทำอะไรเลย อย่าง อย่างสมมุติ เทรดเดอร์ อย่างเงี้ย มีมีเหรอไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
เทรดเดอร์เขาก็ต้องมานั่ง
อา
ใช่ไหม มีความรู้ ใช่ไหม นั่งมา
อา
นั่งดู วิเคราะห์กราฟอะไรของเขาอะใช่ไหม
นั่งดูนั่งเฝ้า นั่งวิเคราะห์ข่าว
เออ แล้วก็นั่ง แล้วก็ต้องมานั่ง โอ้ แล้วการตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่าคนที่เป็น เป็นเทรดเดอร์เนี่ยต้อง พี่ยอมรับเรื่องนึงเลยว่า ใช้คำนี้ เอ่อ เป็นคนที่มีจิตวิทยาการลงทุนที่ดีนะฮะ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเนาะ เพราะว่ามัน อะไรดีอะ หลักการบอกให้ cut loss เนี่ย การ cut loss เนี่ยจริงๆ ใคร ใครว่าซื้ออะง่าย บอกเลยว่าขายอะ ไอ้ใครว่าซื้ออะยากอะ ขายยากกว่าเนาะ
ขายยากกว่าเยอะครับขายยากกว่าเยอะ
ยากกว่ามากอะ
อืมขายยากกว่าเยอะ
กำไรก็ เฮ้ย เดี๋ยวมันกำไรอีก ขายตอนนี้ได้ไงวะ อะไร <chuckles>
อา
หรือ หรือพอจะ cut loss เนี่ย เวลาสอนหลักการ cut loss อะ ลอง cut จริงเดี๋ย ถูกไหม มันสะเทือนนะ เพราะฉะนั้น
อาพอมันเห็นเป็นตัวเลขเงินนะ
เออ
โอ้โฮมันจี๊ดเหมือนกันนะพี่หนุ่มนะ
ใช่ จี๊ดจี๊ด
แล้วเราชอบไปเทียบนะ ทริปยุโรปหายแล้ว รถหายไปคันแล้ว
อา
อา มันจะมาแล้วมันจะมา
เออ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็ต้องยอมรับว่าพอเขาไม่รู้อะ เขาไม่รู้ เขาโลภ แล้วเขาคิดว่าอะไรการลงทุนมันง่ายอะ มันก็เลยเป็นองค์ประกอบ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นง่ายๆครับ
อืม
ถ้าเป็นพวกการลงทุนที่มันเป็น เป็น เอ่อ แชร์ลูกโซ่เนี่ย อย่าเรียกว่าการลงทุนเลย การหลอกลวงของกลุ่มแชร์ลูกโซ่เนี่ย มันก็จะมี
อืม
หนึ่ง เลยก็คือเรื่องการันตีผลตอบแทนเนาะ ว่าให้ผลตอบแทน
ได้แน่
การันตีสูงมากนะฮะ เอ่อ จริงๆแล้วผลตอบแทนระดับเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย มันก็ทำกันได้แหละ คนที่เขาเป็นนักลงทุนจริงๆอ่ะ แต่ว่าแล้วคุณไม่ถามตัวเองเหรอว่าคุณเป็นนักลงทุนหรือเปล่า คุณไม่เป็นนักลงทุน
อืม
คุณไม่มีความรู้ คุณมากล้า กล้าคิดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคิดตรงนี้ด้วย
อืม
แล้ว สาม ก็คือ เฮ้ย มันไม่มีอะไรที่มันไม่ต้องทำอะไรเลยนะ วางเงินแล้วโตเอา
อืม
โตเอา ใช่ไหมฮะ ยังไม่เคยเห็นไง ถ้ามันเป็นการลงทุนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสาย อ่า เน้นปัจจัยพื้นฐาน หรือสายลงทุนแบบวิเคราะห์นะ ดูข้อมูลเชิงเทคนิคเนี่ย มัน มันต้องทำงานทั้งหมดเลยอะ มันมีเรื่องต้องทำมันมีการบ้านต้องทำ
อืม
เพราะฉะนั้นมัน มันไม่มีอะไรการันตีผลตอบแทนสูงแล้วมันง่าย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวสกรีนง่ายๆ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ